สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารที่แรกจะเป็นปาก ปากจะมีฟัน จะมีลิ้นที่ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และมีต่อมน้ำลายที่ช่วยผลิต
เอนไซม์
เอนไซม์อะไมเลส
ช่วยย่อยอะไรในปาก
ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรต ลงมาก็จะเป็นหลอดอาหาร หลอดอาหารจะทำการบีบปล่อยเพื่อให้อาหารลงมาที่กระเพาะ กระเพาะจะย่อยอาหาร
ย่อยอะไรกระเพาะย่อยอะไร
ย่อยโปรตีน ลงมาก็จะเป็นลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะย่อยอาหารทุกประเภท และจะส่งอาหารไปที่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่จะเป็นการตักอาหารและออกมาจะละ
ระบบย่อยอาหารประกอบไปด้วยอะไร เริ่มแรกอาหารไปที่ไหน ในปาก ในปากย่อยอะไร เออ ในปากย่อยอะไร เราพูด ย่อยอาหารประเภทไหน ประเภทไหน คาร์โบไฮเดรตโดยมีอะไรเอามาย่อยคาร์โบไฮเดรต น้ำลายในน้ำลายมีเอนไซม์ชื่อว่า เอนไซม์ที่อยู่ในน้ำลายชื่อว่า อะอะไรขึ้นต้นด้วยอะ อะไม อะไมเลส อะไมเลสย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลหลังจากนั้นอาหารที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยที่ไหนจะเคลื่อนต่อไปที่ไหน ผ่านอวัยวะตัวนั้นยาวๆเรียกว่า ไม่ใช่ลำคอหลอดอาหารในหลอดอาหารมีการย่อยเชิงกลมีการบีบอัดอาหารแล้วก็อาหารไปที่ไหนต่อ กระเพาะอาหารในกระเพาะอาหารย่อยอาหารประเภท โปรตีนอย่างเดียวโดยการหลั่งเอนไซม์ที่ชื่อว่า เปปซีน เอนไซม์เปปซีนจะมาย่อยโปรตีนหลังจากนั้นอาหารที่ไม่ใช่โปรตีนจะถูกส่งต่อไปที่ไหน
ต่อไปที่ลำไส้
ลำไส้ไหน ลำไส้เล็กก่อนในลำไส้เล็กจะมีการเอาเอนไซม์จากที่ไหนมาช่วย มีการใช้อวัยวะไหนมาช่วยในการย่อยแล้วที่ลำไส้เล็ก ที่ลำไส้เล็กมีการอวัยวะไหนมาช่วยแล้ว เขียวๆเห็นมันเขียวไหมเขียวอะไร ฮะคือน้ำดีน้ำดีสร้างจากที่ไหนอวัยวะไหนสร้างน้ำดีตับ สร้างมาแล้วเขาเอามาทำอะไร สร้างมาแล้วเอามาย่อยอะไรครับ ย่อยอะไรย่อยอาหารอะไรย่อยอะไร ย่อยไขอะไรครับ ไขมันที่ ลำไส้ เล็กย่อยไขมันให้แตกตัวใช่ไหมแล้วก็ย่อยทุกอย่างที่ลำไส้เล็กให้หมดแล้วก็มีการดูดซึมไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและจากนั้นอาหารก็จะถูกส่งต่อไปที่ ลำไส้ใหญ่มีการขับน้ำออกเหลือแต่กากกากอาหารก็จะเคลื่อนที่ต่อไปอยู่ที่ ขึ้นทวารหนักแล้วออกมาขับออกมาเป็น อุจจาระโอเค หลังจากนั้นอาหารมาที่ไหนอาหารเคลื่อนมาที่ไหน ในหลอดอาหารย่อยอาหารประเภทไหน ย่อยเชิงอะไร ย่อยเชิงกลหรือย่อยเชิงเคมี เนอะ ย่อยเชิงกลมีการย่อยเชิงกลแบบบีบอัดอาหารให้เคลื่อน ให้อาหารเคลื่อนลงสู่ที่ไหนต่อ กระเพาะอาหารตำแหน่งกระเพาะอาหารอยู่ไหนชี้ ในกระเพาะอาหารย่อยอะไร ย่อยโปรตีนโดยใช้หลั่งกรดเอนไซม์ชื่อว่าอะไรย่อยโปรตีน เอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนในกระเพาะชื่อว่านั่นไอสีเหลืองๆอ่ะเห็นป่ะนะ ไม่น้ำในกระเพาะอาหารน่ะมันเอามาช่วยย่อย ชื่อว่าเปปอะไร เปปซีนเปปซีนในกระเพาะอาหารมีกรดในสภาวะเป็นกรดเรียกว่ากรดอะไรนะที่เอาหลั่งออกมาเคลือบกรดไฮอะไร ไฮโดรคลอริกกรดไฮโดรคลอริกอาหารไปที่ไหนต่อทีนี้จากกระเพาะแล้วไปไหนต่อ ไหนลำไส้เล็กอยู่ไสเออซี่คือ เอาเป็นซี่ลำไส้ใหญ่จังไดนั่น ลำไส้เล็กย่อยอะไร ทุกอย่างแต่หลักๆจะย่อยอะไร ย่อยไขมันโดยใช้เอนไซม์หรืออวัยวะที่ไหนมาช่วยย่อยไขมัน นั่นไงที่เราทำมาน่ะตัวเขียวๆอ่ะ เรียกว่าอะไร ถุงน้ำดีมีอะไร ถุงน้ำดีมีอะไร มีน้ำดีน้ำดีเอามาย่อยอะไร น้ำดีเอามาย่อยอะไร เออนั่นแหละย่อยสารอาหารประเภทไหน น้ำดีย่อยสารอาหารประเภทไหน ไขมันถูกต้อง น้ำดีเอามาย่อยไขมัน หลังจากนั้นอาหารจะเคลื่อนที่ไปที่ไหน ลำไส้ใหญ่แล้วมีการดูดซึมที่ไหนบ้าง ดูดซึมที่ลำไส้เล็กและ ลำไส้ใหญ่ แต่มีการดูดซึมมากที่สุดที่ลำไส้เล็ก แต่ในลำไส้ใหญ่มีการดูดน้ำกลับแล้วก็เหลือแค่ กากอาหารเหลือแค่กากอาหารโอเค